Hi girl สวัสดีลูกสาวกลับมาพบกับคุณแม่กุชิโกะใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุดและอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation EP ที่ 41 นะคะ ใน EP นี้เนี่ยคุณแม่จะมาถกเถียงแล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงเหตุผลว่าทำไม คนไทยในยุคปัจจุบันน่ะเราถึงมองคำว่าหีหรือคำว่าควยอ่ะดูเป็นคำหยาบ คือจริงๆจะบอกว่าหีกับควยมันก็เป็นอวัยวะเพศอย่างหนึ่งในร่างกายใช่ไหมพูดง่ายๆมันคือเป็นอวัยวะอย่างหนึ่ง แต่ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราพูดคำว่าหีคำว่าควยออกมาอะไรเงี้ยมันจะดูเป็นคำหยาบมันดูเป็นคำไม่สุภาพทุกคนก็เลยพยายามจะแบบว่าเลี่ยงไปใช้คำอื่นเช่นอาจจะใช้คำว่าจิมีอะไรนะนกเขาบลาบลาบลาประมาณนี้ถูกไหม <laughs> เราเคยสงสัยกันมาว่าแล้วทำไมแบบ ทำไมถึงเราถึงไม่เรียกกันตรงๆเลยมันมีเราถูกที่จริงแล้วถ้าเราไปสื่อจากประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีการถูกเราถูกครอบด้วยอะไรนะประเพณีหรือกฎของสังคมบางอย่างซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังถึงคำนี้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคำว่าหีมันมีอะไรยังไงบ้างแล้วมันใช้เฉพาะแค่ในประเทศไทยหรือเปล่าเนาะ แล้วมันมีที่มาของการที่ว่า คำนี้มันเป็นคำไม่สุภาพอย่างไรบ้างอ่ะมาลองฟังกันเลยเนาะ อันนี้บอกก่อนว่าคุณแม่เนี่ยได้ไปอ่านข้อมูลของจากในเว็บไซต์ชื่อว่า The Matter ซึ่งจริงๆเขาพูดเรื่องนี้ไว้ได้น่าสนใจแต่เขาจะพูด ถ้าจะไม่ผิดเขาจะเป็น article เนาะมันเป็นเรื่องของว่าคดี เรียกชื่ออะไรนะหูแต่ไม่ได้ต้องเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูเนื้อหากันว่าจริงๆแล้วเขามีว่าไว้ยังไงบ้าง โอเค ขอเปิดนิดนึง <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า คำว่าหีอะนะก็คือมันเป็นคำเก่าแก่ในภาษาตระกูลไทยลาวซึ่งจริงๆแล้วอะคำว่าหีนะก็ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะในประเทศไทยนะ ไม่ใช่ใช้ในประเทศไทยและลาวเท่านั้นมันยังอยู่ใน คนในทางดินแดนตอนเหนือของเวียดนามหรือว่าทางตอนใต้ของประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้คำว่าหีด้วย ก็คืออวัยวะเพศนั่นแหละ เขาบอกว่าผลจากการสำรวจของนักภาษาศาสตร์ชื่อดังชื่อว่าวิลเลียมเจเกนนี่เขาก็เลยพบว่าพวกชาวไทยสยามไทยขาวและไทยดำทางตอนเหนือของเวียดนามไทยใหญ่ไทยเชียงใหม่ไทยเมืองในกลุ่มมณฑลกวางซีประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกอวัยวะเพศของผู้หญิงว่าหีเหมือนกัน คำว่าหีเนี่ยภาษาไทยลาวนะมันก็ยังไปพ้องเสียงคำว่าฮีนเนาะอ่านว่าฮีนะมันสะกดอย่างนี้หอหีบสระอีนอหนู ซึ่งเป็นในภาษาบาลีและสันสกฤต อันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาษาไทยเนี่ยก็ได้ยืมเอาภาษาเอามาใช้ในภาษาของตัวเองเช่นได้ยินกันบ่อยๆเช่นคำว่าฮีนยานเนาะซึ่งเป็นชื่อนิกายในพุทธศาสนาของเราด้วยนั่นเอง โอเคแต่เราก็แบบว่าจะแบบไม่อยากลงเรื่องศาสนาให้มากเพราะมันก็แบบว่าไม่ใช่แบบเป็นประเด็นของพอดแคสต์เรานะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยหลักฐานที่มันง่ายที่สุดเนอะที่เขาบอกว่าคนไทยรู้ความหมายแล้วก็ไม่ค่อยชอบคำว่าหีเพราะว่ามันคือการเขาก็เลยเอาบิดเบือนคำจากคำว่าฮีนนะที่สะกดไปว่างี้นะหอหีบสระอีนอหนูเนี่ยมาสะกดแล้วออกเสียงเป็นคำว่าหินแทน ดังนั้นศาสนาในปัจจุบันน่ะประจำชาติของเรามันก็เลยกลายเป็น หินยนะ ไม่ใช่หียนะ หีนยานไม่ได้นะคะต้องเป็นหินนยานเพื่อเป็นความเขาเรียกว่าไงนะ สุภาพ ทีนี้ก็สงสัยกันต่อใช่ไหมว่าทำไมเนี่ยอวัยวะเพศเนี่ยมันถึงกลายเป็นสิ่งไม่ดีไปได้เพราะว่าถ้าเราจริงเรามองย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่คนแทบทั้งโลกเลยเขาจะนับถือเครื่องเพศไม่ว่าจะเป็น ไออะไรนะ เพศชายหรือเพศหญิงถือให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นสิ่งที่ต้องกราบไหว้บูชาในปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เลยอะพวกลึงอะไรพวกเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการบูชาเครื่องเพศนะคะมันก็ยังมีมาถึงปัจจุบันแต่เพียงแค่มันอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในชุดกระแสหลักเหมือนอย่างสมัยก่อนมากๆ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าคำว่าหีหรือคำว่าควยอะไรพวกนี้เป็นคำหยาบนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะอันนี้คือที่มาของประวัติศาสตร์เลยนะที่เราถูกครอบงำเนี่ยเพราะว่า ในวัฒนธรรมแบบวิกตอเรียแบบวิกตอเรียน มีศูนย์กลางอยู่ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าวิกตอเรียนะคะในประเทศอังกฤษซึ่งชีก็ครองราชย์อยู่ประมาณพ.ศ. 2380 2380 ถึง 2444 ซึ่งในยุคนี้นะมันก็จะมีความแบบแบ่งว่า เจ้านายเนี่ยให้เป็นผู้ดีแล้วก็มีการเหยียดหยามสามัญชนว่าเป็นคนเลวหรือว่าคนบาป ดังนั้นในสมัยของพระองค์เนี่ยนะถ้าคุณจะเป็นผู้ดีแล้วเนี่ยคำว่าหน้าอกหรือคำว่า breast นะคะ B R E S T หรือแม้แต่คำว่าสะโพกอย่างคำว่า hip H I P hip นะยังถูกห้ามไม่ให้พูดยังถูกห้ามไม่ให้พูด มันหนักไปถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยถ้าจะสั่งอกไก่หรือว่าสะโพกไก่มากินอะไรเงี้ยคุณห้ามใช้นะว่าจะไปแบบ KFC ที่คุณแบบขอหน้าอกขอ breast อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนคำว่า breast หรือว่าแปลหน้าอกนะคะแปลคำว่า white meat หรือว่าเนื้อสีขาวนั่นเองนะแล้วต้องเปลี่ยนคำว่าสะโพกนะคะเป็นคำว่า black meat หรือว่าเนื้อสีดำซึ่ง <laughs> ทั้งที่มันก็ตลกมากเพราะว่า ไอ้วัฒนธรรมอะที่มันบอกให้เราต้องเป็นผู้ดีห้ามพูดเรื่องหน้าอกห้ามพูดเรื่องสะโพกอะไรนะมันเป็นช่วงตอนของที่ผู้หญิงจะชอบนิยมเอาอะไรมาเสริมมายัดเอาไว้ที่หน้าอกสะโพกจนทำให้มันแบบอะไรหน้าอกมันดูตุ้มขึ้นหรือว่าสะโพกมันดูแบบผายมากขึ้นทั้งที่ตัวเองมองว่ามันเป็นแบบ หยาบเนาะก็แบบอีดอกยอนแยงเวอร์ต้องการอะไร ดังนั้นเขาบอกว่า ด้วยเหตุนี้เองอ่ะประเทศไทยเนี่ยเราก็เลยรับวัฒนธรรมแบบนั้นรับความรู้สึกแบบวัฒนธรรมแบบวิกตอเรียนมีความเป็นผู้ดีเข้ามาตั้งแต่ ช่วงรัชกาลที่3ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าด้วยผลพวงแบบความคิดแบบวิกตอเรียนที่เราต้องเป็นผู้ดีห้ามพูดคำว่าหน้าอกหรือสะโพกอะนะมันทำให้เราเกิดหนังสืออย่างเช่นหนังสือพวกนางนพมาศนะซึ่งอันนี้เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่3หรือสุภาษิตสอนหญิงที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลงานของสุนทรภู่ แต่คุณแม่ก็ไปทำการ research มาจริงๆว่าแล้วนางนพมาศเนี่ยเขาเป็นใครแล้วมันสอนอะไรกันบ้างในเรื่องพวกนี้ ที่จริงแล้วหนังสือพวกนี้มันจะเป็นหนังสือที่แบบเป็นตำราปฏิบัติผัว แล้วก็จะมีการสอนให้ผู้หญิงสูงศักดิ์เนี่ยวางตัวเป็นเบญจกัลยาณีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือเขาก็แบบเป็นเมียน้อยนะ พอไปหาประวัติของนางนพมาศมาเหมือนนางก็เป็นแบบลูกคนใหญ่คนโตสักคนนึงแล้วนางก็ถูกแบบเอาตัวเป็นสนมผู้สนมก็คือเมียน้อยถูกไหม ซึ่งมันก็เลยแบบอ้าวมันก็มีความย้อนแย้งมากขึ้นไปอีกทีเนี้ยก็เลยลองไปอ่าน ในหนังสือของนางนพมาศว่าแบบว่ามันมาสอนเรื่องอะไรยังไงบ้างอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ฟังเนาะเขาบอกว่ามีคำถามหนึ่งข้อที่อะไรนะพระศรีมโหรสถเนี่ยได้สอบถามนางนพมาศ คำถามก็คือว่า มันจะมีความเป็นอุปมาอุปไมยนะเป็นแบบว่านกเบญจวรรณเขาบอกว่า อันสกุลชาติชื่อว่านกเบญจวรรณนั้นย่อมประกอบไปด้วยขนมี5สีอยู่กลางป่าใหญ่ ครั้นมนุษย์ได้มาเลี้ยงไว้ในนิคมคามหมู่มหาชนก็ชวนกันรักใคร่นกเบญจวรรณที่ว่างามด้วย5สีสีนี้หากว่าเจ้าจะจากเคหา เย่าเรือนไปอยู่ในพระราชนิเวศจะประพฤติตนให้ชาวชะแม่พระสนมกำนันสิ้นทั้งพระราชฐานรักใคร่ตัวได้หรือพูดง่ายๆก็คือเปรียบเทียบว่า มันมีนกซึ่งอีนกตัวนี้ที่ชื่อว่าเบญจวรรณอ่ะมันมีแบบสีอยู่5สี พอมนุษย์เอาเข้ามาเลี้ยงนะก็ผมว่าอุ้ยดอกนกตัวนี้สวยมากมีด้วยกันอยู่5สี ถ้าสมมติว่าเจ้าซึ่งเป็นนพมาศนะจะจากบ้านของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในพระราชนิเวศบลาบลาบลาจะทำตัวยังไงให้พวกสนมหรือว่าเมียน้อยที่เขาอยู่มาก่อนข้างหน้ารัก นี่คือหนังสือนางนพมาศ <laughs> ทีนี้เจ๊นพมาศก็ต้องมาตอบว่าโอเคถ้าจะต้องไปอยู่นะคะจะต้องทำอย่างนี้ก็คือข้อ1ก็คือ5สีใช่ไหมก็แปลมา5ข้อข้อ1ก็คือ ประพฤติวาจาอ่อนหวานไม่กล่าวเกินผู้ใดข้อ2ปฏิบัติกายให้ละมุนละม่อมด้วยอากัปกิริยาอาการใช้สายตา ข้อ3ประพฤติไม่อิจฉาริษยาพยาบาทปองร้ายหมิ่นแค้นผู้ใด ข้อ4รัก ต่อผู้ที่รักและเมตตาตนข้อ5ยึดถือทำตามแบบอย่างที่ผู้ทำความดีความชอบในราชกิจและถูกต้องด้วยขนบธรรมเนียมทางโลกและทางธรรม โอ้ยอ่านไปก็กระดากปาก เนี่ยแหละนี่ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่านี่คือแก่นของหนังสือพวกนพมาศหรือว่าสุภาษิตสอนหญิงซึ่งก็จะสอนให้เราแบบเขาเรียกว่าไงอยู่ต้องครองตัวดีแต่ทั้งความย้อนแย้งของมันที่สุดอะก็คือว่าจริงๆหนังสือพวกนี้มันเป็นหนังสือสอน พวกที่จะกลับไปเป็นเมียน้อยอะพูดง่ายๆนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะประมาณนี้ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า ด้วยความที่มันมีวัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมาดังนั้นอะถ้าเราจะพูดอะไรที่มันส่อเสียดไปทางรถเพศรถเนาะไม่จะเป็นส่วนต่างๆหน้าอกสะโพกมันก็คงจะแบบกลายเป็นมารยาทของดงผู้ดีสยามที่ไม่ควรเอ่ยถึงที่สาธารณะ แน่นอนว่าแบบสมมติจะพูดนมหรือสะโพกออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยเราจะนับภาษาอะไรคำว่าพูดคำว่าหีคำว่าข่วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ The Matter ให้ตัวอย่างไว้ซึ่งอยากมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าหลักฐานชัดๆนะคะที่ปรากฏอยู่ในพระราชประกาศรัชกาลที่4มีให้เพียบฉบับนะพระองค์เนี่ยออกประกาศไม่ให้ใครต่อใครใช้คำศัพท์หลายคำไม่ว่าจะเป็นคำพ้องเสียงคำผวนหรือคำที่มีความหมายสองแง่สามงามอย่างเช่นห้ามพูดคำว่าผักบุ้ง ให้พูดคำว่าผักทอดยอดแทนเพราะคำว่าผักบุ้งสามารถผวนกลายเป็นคำว่าพุ่งบัก <laughs> ซึ่งคำว่าบักในภาษาอีสานหมายถึงอวัยวะเพศชายเป็นต้นโอ้ยสุดเยอะสุดๆสุดๆไปเลย พูดง่ายๆก็คือว่าเฮ้ยจริงๆแหละเนี่ยมันก็เลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4ได้วัฒนธรรมมาจาก